จักขุ จักขุวิญญาณธาตุยา ปุจฉา
ปุจฉา
จักขุวิญญาณธาตุยาเยธัมมาวิปยุตตาเตหิธัมเมหิ
เยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิวิปยุตตา
จักขุวิญญาณธาตุนี้
ไม่ประกอบกับฉวิญญาณธาตุจิตุบาทที่เหลือและรูป28นิพพานฉวิญญาณธาตุจิตุบาทที่เหลือและรูป28นิพพานเหล่านี้ไม่ประกอบกับจักขุวิญญาณธาตุจิตุบาทจักขุวิญญาณธาตุจิตุบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าใด วิสัชนาเตธัมมาเอเกนะขันเทนะทัสสหายตเนหิโสรสหิธาตุหิวิปยุตตาเอเกนะยตเนนะเอกายะธาตุยาเกหิจิวิปยุตตาจักขุวิญญาณธาตุจิตุบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับรูปขันธ์หนึ่งโอลาลิกายตนะ10 56คือโอลาลิกายตนะ10วิญญาณธาตุ6เว้นจักขุวิญญาณธาตุและไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิก45สุขุมรูปนิพพาน
โสตวิญญาณธาตุเทศปุจฉา
ปุจฉาโสตวิญญาณธาตุยาเยธัมมาวิปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิวิปยุตตาโสตวิญญาณธาตุนี้ไม่ประกอบกับฉวิญญาณธาตุจิตุบาทที่เหลือและรูป28นิพพานฉวิญญาณธาตุจิตุบาทที่เหลือและรูป28นิพพานเหล่านี้ไม่ประกอบกับโสตวิญญาณธาตุจิตุบาทโสตวิญญาณธาตุจิตุบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนาเตธัมมาเอเกนะขันเทนะทัสสหายตเนหิโสรสหิธาตุหิวิปยุตตาเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิวิปยุตตาโสตวิญญาณธาตุจิตุบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับรูปขันธ์หนึ่งโอลาลิกายตนะ10 ธาตุ16คือโอลาลิกธาตุ10วิญญาณธาตุ6เว้นโสตวิญญาณธาตุและไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิก45สุขุมรูปนิพพาน
ตั้งแต่จักขุวิญญาณธาตุจนถึงกายวิญญาณธาตุ ตัวเลขเดียวกันเพียงแต่เว้น ตัวเอง ในตัวเองเจตสิกเหมือนกันตัวเลขเหมือนกันเลยแต่เว้นตัวเอง ทุกอย่างเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นข้ามไปกายวิญญาณ ปุจฉา
ปุจฉา กายวิญญาณธาตุยา เยธัมมาวิปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิวิปยุตตากายวิญญาณธาตุนี้ไม่ประกอบกับฉวิญญาณธาตุจิตุบาทที่เหลือและรูป28นิพพานฉวิญญาณธาตุจิตุบาทที่เหลือและรูป28นิพพานเหล่านี้ไม่ประกอบกับกายวิญญาณธาตุจิตุบาทกายวิญญาณธาตุจิตุบาทนี้ไม่ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาเตธัมมาเอเกนะขันเทนะทัสสหายตเนหิโสรสหิธาตุหิวิปยุตตาเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิวิปยุตตากายวิญญาณธาตุจิตุบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับรูปขันธ์หนึ่งโอลาลิกายตนะ10 ธาตุ16คือโอลาลิกธาตุ10วิญญาณธาตุ6เว้นกายวิญญาณธาตุและไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิก45สุขุมรูปนิพพาน
ต่อไปมโนธาตุมโนธาตุปุจฉา
ปุจฉา มโนธาตุยาเตธัมมาวิปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิวิปยุตตามโนธาตุนี้ไม่ประกอบกับชวิญญาณธาตุจิตุบาทที่เหลือและรูป28นิพพานชวิญญาณธาตุจิตุบาทที่เหลือและรูป28นิพพานเหล่านี้ไม่ประกอบกับมโนธาตุจิตุบาทมโนธาตุจิตุบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาเตธัมมาเอเกนะขันเทนะทัสสหายตเนหิโสรสหิธาตุหิวิปยุตตาเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิวิปยุตตามโนธาตุจิตุบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับรูปขันธ์หนึ่งโอลาลิกายตนะ10 56คือโอลาลิกธาตุ10วิญญาณธาตุ6เว้นมโนธาตุและไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิก42สุขุมรูปนิพพาน
ปุจฉา
ปุจฉามโนวิญญาณธาตุยาเยธัมมาวิปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิวิปยุตตามโนวิญญาณธาตุนี้ไม่ประกอบกับชวิญญาณธาตุจิตุบาทที่เหลือและรูป28นิพพานชวิญญาณธาตุจิตุบาทที่เหลือและรูป28นิพพานเหล่านี้ไม่ประกอบกับมโนวิญญาณธาตุจิตุบาทมโนวิญญาณธาตุจิตุบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาเตธัมมาเอเกนะขันเทนะทัสสหายตเนหิโสรสหิธาตุหิวิปยุตตาเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิวิปยุตตามโนวิญญาณธาตุจิตุบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับรูปขันธ์หนึ่งโอลาลิกายตนะ10 56คือโอลาลิกธาตุ10วิญญาณธาตุ6เว้นมโนวิญญาณธาตุและไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือสุขุมรูปนิพพาน
สมุทัยสัจจะบาลี
สมุทัยสัจเจนะ
สมุทัยสัจ
สัจเจนะ
สมุทัยสัจเจนะ
ตัณหายะ
ตัณหา
ตัณหา
อะไรปัจจยา
ตัณหาเป็นปฏิจจะป่ะ
ปฏิจจะ
มันอะไรปัจจยา
อะไรเป็นเหตุให้ตัณหาเกิด
อวิชชาสังขาร
ปัจ
วิญญาณังรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหา
เวทนา เวทนาปัจจยาตัณหายะ
ไล่ก็จะเจอ มาหมดเลย
กี่ที่กี่ที่ก็ต้องไล่
เวทนาปัจจยาตัณหายะอุปทานในปฏิจจะ
ตัณหาปัจจยาอุปาทานีนะ
ตัวนี้ค่ะ
อุปาทานังเตหิธัมเมหิ
ตัวนี้
อุปาทานิเยหิเจวะอุปาทานิเยหิจะธัมเมหิ อาสเวหิเจวะอาสวะสัพพยุตเตหิจะธัมเมหิ โอเคหิเจวะโอคะสัพพยุตเตหิจะธัมเมหิ โยเคหิเจวะโยคะสัพพยุตเตหิจะธัมเมหิ
ตัวนี้
อุปาทานะสัพพยุตเตหิธัมเมหิ อุปาทานะสัพพยุตเตหิเจวะโนจะอุปาทาเนหิธัมเมหิ
เอาสองตัวนี้ด้วยค่ะเพราะว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันไปทีเดียวเลย
ซ้ายไม่ต้องใช่ไหมคะ ซ้ายนี่ไม่มีแล้ว จบ
อ๋อ
จบแล้วเหรอคะ
ยังอ๋อใครทำไม่ได้ใช่ไหม
ไม่
มันต้องยกฟ้อง
ย้ายไปย้ายมา
ออกไป อันงั้นเอาแค่นี้ แต่ก็ว่าได้นะ ว่าสองตัวว่าได้ เดี๋ยวพอไปถ่ายทำก็
ก็ใส่ต่อไป
ได้อยู่ได้อยู่ เพราะว่าไม่ได้ไปชี้ตรงนู้นชี้แต่ตรงนี้ ชี้แต่บทสองตัวเนี้ย ปุจฉาเลย
ปุจฉาสมุทัยสัจเจนะ เวทนาปัจจยาตัณหายะ ตัณหาปัจจยาอุปาทาเนนะ อุปาทาเนหิธัมเมหิ อุปาทาเนหิเจวะอุปาทานิเยหิจะธัมเมหิ อาสวะหิเจวะอาสวะสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ โอเคหิเจวะโอคะสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ โยเคหิเจวะโยคะสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ อุปาทานะสัมปยุตเตหิธัมเมหิ อุปาทานะสัมปยุตเตหิเจวะโนจะอุปาทาเนหิธัมเมหิ เยธัมมาวิปยุตตาเตหิธัมเมหิ เยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิวิปยุตตาสมุทัยสัจจะตัณหาที่เกิดขึ้นโดยอาศัยเวทนาเป็นเหตุอุปาทานที่เกิดขึ้นโดยอาศัยตัณหาเป็นเหตุอุปาทานธรรมอุปาทานะอุปาทานิยธรรม อาสวะอาสวะสัมปยุตตธรรมโอคะโอคะสัมปยุตตธรรมโยคะโยคะสัมปยุตตธรรมอุปาทานะสัมปยุตตธรรมอุปาทานะสัมปยุตตโนอุปาทานธรรมเหล่านี้ไม่ประกอบกับโทสะมูลโมหะมูลกุศลมูลวิบากกิริยาจิตบาทรูปนิพพานโทสะมูลโมหะมูลกุศลวิบากกิริยาจิตุบาทรูปนิพพานเหล่านี้ไม่ประกอบกับโลภะมูลจิตุบาทโลภะมูลจิตุบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาเตธัมมาเอเกนะขันเทนะทัสสหายตเนหิโสรสหิธาตุหิวิปยุตตาเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิวิปยุตตาโลภะมูลจิตุบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับรูปขันธ์หนึ่งโอลาลิกายตนะ10 56คือโอลาลิกธาตุ10วิญญาณธาตุ6เว้นมโนวิญญาณธาตุและไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือโทจตุกะ44วิจิกิจฉาเจตสิก1โสภณเจตสิก25สุขุมรูปนิพพาน
มัคคะ
เจนะ อัปยามิ เสียงไป
โน ท่านโนก็คือนัยหนึ่งนัยหก นิโน อันนี้ อปัจจยคามีหิธัมเมหิสระอิวิสระอี สามัต
สมัต
สมัตตนิยเตหิธัมเมหินิยานิเกหิธัมเมหิอิ
ติ ปาเทหิ
นิยานิเทหิธัมเม
อิทธิบาทเป็นอภันตระหรือพาหิระ ต้องแยกให้ออก เป็นอภันตระต้องลงนะ เคนะ อิทธิปาเทนะ สัมมัป สมปทานเนนะเป็นอภันตระ มีสามตัวนี้ที่เป็นพาหิระ นอกนั้นเป็นอภันตระ อภันตระสาม พาหิระสาม ปุจฉา
มัคคสัจเจนะ อปัจจยคามีหิธัมเมหิสัมมัตตนิยเตหิธัมเมหิ นิยานิเกหิธัมเมหิ อิทธิปาเทนะ สัมมัปปทานเนนะ เยธัมมาวิปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเตหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิวิปยุตตา
มัคคสัจจะอปัจจยคามิธรรมสัมมัตตนิยตธรรมนิยานิกธรรมอิทธิบาทสัมมัปปทานเหล่านี้ไม่ประกอบกับโลกิยะโหรจิตุบาทรูปนิพพาน
โลกิยะโหรจิตุบาทรูปนิพพานเหล่านี้ไม่ประกอบกับมัคคจิตุบาทมัคคจิตุบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับขันธายตนะธาตุเท่าใด
วิสัชนาเตธัมมาเอเกนะ
ขันเทนะ ทัสสะหายตเนหิโสรัสสะหิธาตุหิวิปยุตตาเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเอหิหิวิปยุตตา
มัคคจิตุบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับรูปขันธ์หนึ่งโอฬาริกายตนะ10 56คือ
โอฬาริกธาตุ10
วิญญาณธาตุ6เว้นมโนวิญญาณธาตุและไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือ อกุศลเจตสิก14อัปปมัญญาเจตสิก2สุขุมรูปนิพพานหน้านิเทศเดียวสุขินทรีนิเทศ ปุจฉา
ปุจฉา สุขินทริเยนะ เยธัมมาวิปยุตตาเตหิธัมเมหิ เยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิวิปยุตตาสุขินทรีเหล่านี้ไม่ประกอบกับทุกโสมนัสโทมนัสอุเบกขาสหคตจิตุบาทรูปนิพพานทุกโสมนัสโทมนัสอุเบกขาสหคตจิตุบาทรูปนิพพานเหล่านี้ไม่ประกอบกับสุขสหคตกายวิญญาณจิตุบาทสุขสหคตกายวิญญาณจิตุบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนาเตธัมมาเอเกนะขันเทนะทัสสะหายตเนหิโสรสะหิธาตุหิวิปยุตตาเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิวิปยุตตาสุขสหคตกายวิญญาณจิตุบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับรูปขันธ์หนึ่งโอลาลิกายตนะ10 56คือโอลาลิกธาตุ10วิญญาณธาตุ6เว้นกายวิญญาณธาตุและไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิก45สุขุมรูปนิพพาน
สองนิเทศเลยค่ะปุจฉา
ปุจฉา ทุกขินทริเยนะทุกเขนะเยธัมมาวิปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิวิปยุตตาทุกขินทรีทุกเหล่านี้ไม่ประกอบกับสุขโสมนัสโทมนัสอุเบกขาสหคตจิตุบาทรูปนิพพานสุขโสมนัสโทมนัสอุเบกขาสหคตจิตุบาทรูปนิพพานเหล่านี้ไม่ประกอบกับทุกขสหคตกายวิญญาณจิตุบาททุกขสหคตกายวิญญาณจิตุบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนาเตธัมมาเกเกนะขันเทนะทัสสหายตเนหิโสรสหิธาตุหิวิปยุตตาเกเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิติวิปยุตตาทุกขสหคตกายวิญญาณจิตวาเหล่านี้ไม่ประกอบกับรูปขันธ์หนึ่งโอลาลิกายตนะ10 56คือโอลาลิกธาตุ10วิญญาณธาตุ6เว้นกายวิญญาณธาตุและไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิก45สุขุมรูปนิพพาน
สมณสินทริยนิเทศฉา
ปุจฉาสมณสินทริเยนะเยธัมมาวิปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิวิปยุตตาสมณสินทรีย์เหล่านี้ไม่ประกอบกับสุขทุกข์โทมนัสอุเบกขาสหคตจิตุบาทรูปนิพพานสุขทุกข์โทมนัสอุเบกขาสหคตจิตุบาทรูปนิพพานเหล่านี้ไม่ประกอบกับสมณสหคตจิตุบาทสมณสหคตจิตุบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับขันธายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาเตธัมมาเกเกนะขันเทนะทัสสหายตเนหิโสรสหิธาตุหิวิปยุตตาเตเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิติวิปยุตตาสมณสหคตจิตุบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับรูปขันธ์หนึ่งโอลาลิกายตนะ10 56คือโอลาลิกธาตุ10วิญญาณธาตุ6เว้นมโนวิญญาณธาตุและไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือโตจตุกะเจตสิก4วิจิกิจฉาเจตสิก1สุขุมรูปนิพพาน
สามนิเทศเลยปุจฉา
ปุจฉาโทมนัสสินทเยนะโสเกนะโทมนัสเสนะเยธัมมาวิปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิวิปยุตตา โสมนัสสินทรีย์โสกะโทมนัสสะเหล่านี้ไม่ประกอบกับสุขทุกข์โสมนัสอุเบกขาสหคตจิตุบาทรูปนิพพานสุขทุกข์โสมนัสอุเบกขาสหคตจิตุบาทรูปนิพพานเหล่านี้ไม่ประกอบกับโทมนัสสะสหคตจิตุบาทโทมนัสสะสหคตจิตุบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาเตธัมมาเอเกนะขันเทนะทัสสะหายตเนหิโสรัสสะหิธาตุหิวิปยุตตาเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเอหิจิวิปยุตตาโทมนัสสะสหคตจิตุบาทเหล่านี้ไม่ประกอบกับรูปขันธ์หนึ่งโอลาลิกายตนะ10 56คือโอลาลิกธาตุ10วิญญาณธาตุ6เว้นมโนวิญญาณธาตุและไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือโลติกะเจตสิก3ปีติเจตสิก1วิจิกิจฉาเจตสิก1โสภณะเจตสิก25สุขุมรูปนิพพาน
แล้ว